มาลาลอยย้อย จำปียอดดวงมาลาสายนาที แม่คงคา ไหลหลั่งมาเข้า รวมใจ ลูกหลานนาคา น้อมใจมาถวายพรชัยยอพระเกียรติขอบารมีไทยด้วยดวงใจปราบลืมขโมย ด้วยฟ้าลิขิตดลดวงจิตทรงศักดิ์ทรงศรี ปวงลูกหลานองค์นาคี ทั้งองค์ศรี สุโธนาคา ยังยืนพันปี นานนานผ่านการพรรษารักษาธรรมประพฤติปุญญา น้อมพระสัมมา กายา จิตตัง โอ้หนอนาคาธรรมแห่งผู้บุญคุณไทย ละปวงไทยเฮาเอ้ยขอย่อยกละคุณูปการเธอ โอ้หนอทรงเติมเต็มละให้เฮาทุกด้าน ลูกหลานนาคาน้อมบูชาศรัทธาตั้งมัน อาภิวังแก้วธรรมทั้งปวงเธอ ปวงไทยเฮานา ละปวงไทยเฮา นา น้อมจิตดวงใจมหาไทยผู้ทรงเตือนตราศรีปทุมมาทรงองอาจมหาเทวีสายบุญนาคา นา เกี่ยวแก้วแวววาวทรงเนตรบุญญารักษาธรรมสร้างศิลปัญญา ถวายสัจจา แด่องค์พุทโธ จิตเป็นนายสร้างกายเป็นบ้านพาสิทธินานดลให้สร้างบารมีล้นเพื่อส่งผลทางบุญยิ่งใหญ่ สู่นาคาธรรม เมืองแก้วบาดาลทรงชัยเข้าสู่สีอริยเมตไตรแสงอำไพ ส่องทาง เรือง องค์ศรีสุโธทรงเป็นผู้เงินผู้ทองปกเก ทั่วเขตไทยเฮาเอ้ยศรีปทุมมาก็คือดำดังกัน โอ้หนอนาคาธรรมอันเป็นนอแทนธรรม สาธุเด้อดลบันดาลให้สรานนานเนิน โอ้หนอน้อมดวงใจละสายบุญทุกทาน ลูกหลานเฮาเอ้ยสร้างบุญทานตราบเท่าชั่วการสืบสารามตราบเท่าชั่วนานเด้อลูกนาคาเอ้ย ไทยเฮาทั้ง นา กายาจิตตัง
ตบมือหน่อยครับ ยอดเลยครับได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาตั้งนานแล้วฮะวันนี้ได้มาพบ ตัวจริงนะฮะแล้วก็รำเล่นเอาผมกระสับกระส่ายเลยฮะอย่างนี้เลยอ่ะ แห่ขึ้นมาอย่างนี้เลย พลังแรงมากสุดๆเลยฮะดีใจมากๆเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เขาเรียกว่าถวายทั้งกาย
นะฮะ
และใจ
อันนี้คือเรียกว่า inner
นะ ใช่
เปรียบเสมือนเอ่อ
ถวายจริงๆนะถวายจริงๆน้อมจริงๆนะครับ
ติดอ่า
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับสำหรับการบูชาและศรัทธานะครับก็ทำให้เป็น
ดูดู อ่าไปไปไปเช็คเขาดิถ้าใครเห็นแล้วไปเช็คช่วยเขาเช็คหน่อย
ตัวอย่างด้วยน้องริต้าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการศรัทธานะครับองค์ปู่องค์ย่าเนาะ
ถ่ายรูปฝั่งโน้นได้นั่งเนี่ย